เชื่อไหมผมฟังครั้งแรกเนี่ยเพลงนี้ผมบอกเลยเพลงดีมาก
โอ้
อืม
จริงแล้วก็เพลงน่ารักด้วยนะครับแบบมันเหมาะสำหรับแบบว่ายุคเนี้ยเอาไปแบบเอาไปคิดท่าแบบเต้นแบบใน
อ่ะ
TikTok ในอะไรเงี้ย
ครับผม
มีคิดไว้ไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะ
มีท่าใน TikTok
จริงๆเนี่ยคิดจากบ้านมาแล้ว
ค่ะอ่ะ
แต่พอลองคิดเองแล้วเต้นเอง
เออ
ครับ
เหมือนเป็นสันนิบาตที่คอ
ทำไมอ่ะ
ไม่ work เหรอ
รู้สึกว่าเอ๊ะไม่ work ก็เลยคิดว่าเรามีศิลปินเขาเรียกว่าเป็นบอยแบนด์ระดับตำนานอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
เออ
อ๋อก็จะให้เขาคิดให้
ก็เลยให้คิดท่าให้หน่อยได้ไหม
อ่ะอันนี้ก็เหมือนใกล้เคียงเหมือนกัน
อันนี้เหรอ
ผมว่าไปทาง LYKN ดีกว่านะพี่ดานะเดี๋ยวไปให้ LYKN ช่วยเออเออให้ LYKN
ให้น้องเขาคิดให้ให้น้องเขาคิดให้อ่ะต่อ
เออให้น้องๆให้น้องๆ LYKN คิดให้น่าจะ work เลย
choreograph ให้
อ่ะโอเค
โอเคครับผม
นะครับ
อ่ะเชิญนั่งเชิญนั่ง
อ่ะเชิญได้เชิญได้
ฝากน้องๆด้วยครับผม
พี่คริสครับทักทายแฟนๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้หน่อยครับเชิญครับ
ครับ ครับผมก็ก่อนอื่นเลยสวัสดีแฟนๆทุกๆคนนะครับสวัสดีแฟนๆของทุกๆท่านเลยด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดี สื่อมวลชนสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผมสวัสดีศิลปินทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ
เออ
ครับผมนะฮะรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
ครับ
ที่วันนี้เราต้องเรียกว่าคุณคือพี่ใหญ่ของ Riser Music
เอ่
จริงเราเรารู้สึกว่าเพิ่งเห็นคริสมาไม่นานอ่ะเออ
อ ครับ
ครับ
ตอนนี้คุณเป็นพี่ใหญ่แล้วอะ
เอ่อพี่ใหญ่ในที่นี้น่าจะแก่
อ่า
หรือว่าไม่
ไม่แค่
หรือ
ไม่
อายุเยอะสุดอายุเยอะสุด
เปล่า
อายุเยอะสุดในค่ายเหรอ
ถ้าใน RISER ตอนนี้
อ่า
ถือเป็นพี่ใหญ่เออ
ถ้าในใน RISER ตอนนี้ใช่ครับผม
ใช่ใช่
เออ
ก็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 ดีใจมากๆที่อย่างน้อยเราได้เป็นส่วนหนึ่งกับ Riser Music ครับผมใช่ครับผมดีใจมากๆครับ
ครับผมอ่า แล้วก็เพลงที่เพิ่งปล่อยไปปล่อย
ครับ
เอ็ม วี มาเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็ขอบคุณพี่แกงส้มก่อนเลยครับเป็นคนจัดการเรื่องภาพเรื่องการทำ
ครับ
เอ็ม วี มิวสิกวิดีโอทุกๆอย่างเลย
ครับ
ครับ
ใช่ครับก็ออกมาสวยเลยครับผมเท่มากๆก็ชอบมากๆเลยครับพี่แกงครับขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็เพลงจะไม่ขอบคุณบุคคลท่านนี้ไม่ได้เลย
อ่า ท่านไหนครับ
ใช่ครับผมพี่แอมของเรานั่นเองนะครับ
เอ
ปรบมือให้พี่แอ
ขอเสียงดังๆให้พี่แอมกับพี่แกงส้มหน่อย
ม เออ
บอกตรงๆว่ารักมากๆตรงกับใจเลย
ครับ
อยากอยากจะรู้คริสนะครับคืออ่ะตอนที่คิดคอนเซปต์แล้วก็
ครับ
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 เออคิดอยากจะทำเพลงเนี้ยนะครับ
ครับ
คือตอนนี้บอกเลยว่าศิลปินนะทั่วฟ้าเมืองไทยอ่ะถ้าใครคิดจะทำเพลงใครแต่งดีพี่แอมพี่แอม
ครับ
ครับ
คุณไปเอาคิวเขามาได้ยังไง
คนนี้
ซึ่งตอนนี้อย่าติดต่อกันมามากนะฮะคิวยาวไปอีกสามปีแล้วนะครับผม
ครับ โอ้โห
เออ
เหลือๆให้พวกผมบ้าง
นักแต่งเพลงมือทอง
นักแต่งเพลงมือทองจริงๆใช่ครับ
ไปดึงไปไปคุยกับพี่แอมได้ไงถึงให้ได้พี่แอมมาเขียนเพลงนี้ให้อะครับ
อืม
คือจริงๆแล้วอะครับก็มีการคุยเรื่องอยากจะทำเพลงกับพี่ถามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนนั้นยังไม่มี
ครับ
RISER เลยครับแต่ว่าชื่อแรกที่พี่ถาถามเสมอว่าอะอยากให้ใครทำให้
ครับ
ผมจะพูดเสมอว่าผมอยากให้พี่แอมทำให้
อืม
เออ
เพราะว่าเป็นเป็นแฟนเพลงแน่ใจใหม่นนทนนท์มากๆ
ครับ
อืม
คือชอบแล้วตอนเจอพี่แอมก็บอกเลยว่าผมฟังเพลงครั้งนี้ครั้งแรกแล้วผมตกหลุมรักเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็ก็เลยอยากให้พี่แอม แหมทำให้หน่อยก็จะดีมากๆเลยครับใช่
ทำให้ อ่
อ่า
ครับ
า
แล้วพอได้เพลงมาอ่ะคุยตอนเป็น demo ก่อนเลย
ครับ
ครับ
ดับดับแรกเนี่ยฟังครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆแล้วอ่ะผมชอบมากๆครับแต่ว่า ผมอ่ะยังค้นหาตัวเองไม่เจอ
เออ
คือการการเป็นศิลปินของคริสอาจจะมีข้อเสียบางอย่างที่
ครับ
เราดันชอบหลายอย่างมากเกินไปร็อกก็ชอบ
เออ เออ
ฮิปฮอปก็ชอบ อาร์ แอนด์ บี ก็ชอบคือชอบไปหมดเลย
คืออยากจะเอาทุก
อืม
ครับ
อย่างที่เราชอบมาลงในเพลงเดียวเงี้ยเหรอ
คือคือด้วยความที่ว่าเป็นนักดนตรีมาก่อนก็จะ
เออ
อ่า
ชอบมากๆในการฟังการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเรามี
ครับ
Riser Music เกิดขึ้นเนี่ยเราก็มีโปรดิวเซอร์เก่งๆหลายๆท่านมากมายจริงๆครับเขาก็จะคอยพยายามหาช่วยกันค้นหาตัวตนของเราให้เจอใช่ครับก็เลยออกมาเป็นเพลงเจ็บเมื่อไหร่
อ่าฮะ อ่ะค่อยๆตบค่อยๆตบ เออ
ใช่ครับซึ่งซึ่งเพลงนี้ก็เป็นแนวใหม่ที่ที่ผ่านมาไม่เคยร้องแนวนี้เลยครับ
ซึ่งแนวนี้เขาเรียกเขาเรียกแนวอะไรดนตรีแนวนี้
แนวอะไรนะครับพี่แอมครับ
<laughs> ตอบยาก อาร์แอนด์
อาร์แอนด์บี
บี Hip Hop อ่า
Hip Hop โอเค
แต่ผมฟังอ่ะมันการร้องการอะไรมันดูเหมือนมีลูกเอื้อนแบบไทยๆนิดๆด้วยไหมอันนี้ผมไม่รู้ผมสัมผัสไปเองหรือเปล่า
คือตอนฟังครั้งแรกผมคิดถึงมายาลาบกับอิลสลิกมากๆเลยนะ
เออ
อ่า
ผมผมคิดถึงพวกเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เป็น
ครับ
yeah yeah true true
Yeah what's up man what's up
true true what's up yo
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเช็คเขาเช็คใหม่ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่อ่าเช็คเช็คเช็คใช่ครับเอาถึงไหนแล้วผมลืมเลยฮะ
ครับ
เอ่อพูดถึงเพลงแนวเพลงแนว
ครับ
อ่า
เพลงเออ
ครับผม
มายาราบ
ไม่
ใช่ครับเหมือนมายาลาบแต่จริงๆก็คือ อาร์ แอนด์ บี Hip Hop เนาะใช่ไหมครับใช่ครับจริงๆก็ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่ชอบมากๆครับผม
อ่าครับผม ครับ
ครับ
เนื้อหาของเพลงเจ็บเจ็บเมื่อไหร่นะเจ็บเมื่อไหร่ครับ
เจ็บเมื่อไหร่ครับ
Call me เจ็บเมื่อ ไหร่
Call me
พอมีอ่ะ
call me คือง่ายๆเจ็บเมื่อไหร่โทรมา
อ่า
ครับผม
ยังไง
เป็นยังไงเนื้อหาของเพลง
ก็จริงๆความหมายเพลงเหมือนในท่อนฮุกเลยครับก็คือคือเรารักใครสักคนหนึ่งอะครับ
ครับครับ
แล้วเราเรารู้สึกว่าเราเห็นเขาเศร้าหรือเสียใจเนี่ยเราจะเจ็บยิ่งกว่าอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราเราจะอยู่เป็นคนคอยปลอบโยนเขาตลอดแต่ในความปลอบโยนเนี้ยเรา
อ่า เออ
ครับ
ก็ไม่ได้เป็นแบบ loser ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อ่า
มันก็จะมีความบ่นเขาเหมือนในแรปที่บอก
ครับ
อ่า
เธอบอกว่าเขาไม่สนใจเธอบอกว่าเขาไปสนใครอะไรเงี้ยครับก็จะมีความดุด่าว่าด้วยนิดนึงว่าฉันไง
อ่า อ่า อ่า
ฉันอยู่ตรงเนี้ยทำไมเธอไม่รักเราล่ะ
เออ
ย้ำเนี่ยเตือนลงไป
ย้ำเลยย้ำเขาไปสนใครแล้วทำไมถึงไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า อ่า
แต่สุดท้ายถ้าเขาเจ็บเมื่อไหร่ก็
ใช่ครับ
คอมี
โทรมาใช่
ใช่
call me
อ่
ครับ
call me
า
ใช่
ยังไงก็อยู่ตรงนี้ทีนี้ถามพี่คริสนะครับ
ครับ
ครับ
พอเออเพลงเสร็จหรือ เอ็ม วี เสร็จอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
อืม
ส่งให้ใครฟังบ้างไหมคนแรกๆที่แบบส่งให้แล้ว feedback เป็นยังไงอยากรู้
อืม
จริงๆจะบอกว่าคือเป็นคนขี้เห่อคนหนึ่งมากๆนะครับ
อ่า
ตั้งแต่ demo ออกมาเนี่ยผมส่งให้ทั้งเพื่อนทั้งพ่อแม่ทั้งทุกอย่างทุกๆคนฟังฟังหมดเลย
ครับ ส่งหมดเลย
เออ
คนรอบข้างฟังหมดเลยครับพอได้
อ่ะ
master มาคือตอนแรกที่ได้ master มาเนี่ยผมยังไม่ได้ฟัง
ครับ
ผมมาฟังวันเอ่อวันถ่ายมิวสิกวิดีโอเลย
ครับ
ใช่ครับก็พอพอรู้ว่าอ้าว master เสร็จแล้วนี่ก็ไลน์ขอพี่แกงส้มให้พี่แกงส้มรีบส่งมาเลยครับ
เออ
อืม
เพื่อที่จะได้เอาไปอวดพ่อแม่ครับ
อ่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วท่านว่ายังไงบ้างครับ
feedback เป็นยังไงบ้างครับ
คุณพ่อคุณแม่ตอนฟังครั้งแรกอ่ะเขาบอกว่ามันเพราะมากๆแต่เขาก็ถามว่าแล้วจะร้องแนวนี้ได้เหรอเราน่ะ
ครับ อ่า
เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นครับ ไม่เคยเห็นคริสร้องเพลงแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ปกติเขาเห็นเราร้องร็อกร้องอะไรอย่างงี้
ครับร็อกหรือก็ป๊อปป๊อปง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ่าแต่พอมาอาร์ แอนด์ บี พอเขาก็เฮ้ย
มันมีสีสันมากขึ้นใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
มาใหม่เลยอ่า
นะแต่ก็จริงๆต้องบอกว่าน้องคริสเนี่ยเขาเขามีความสามารถหลากหลาย
ครับ
ขอบคุณมากครับ
นะทั้งเรื่องการร้องเพลงนะครับ
ครับ
สามารถแรปก็ได้
แต่งเนื้อแรป
ครับ
แต่งเนื้อแรปก็ได้นะครับ
ก็ได้
เออ
ได้หลายอย่างตีกลองก็ได้
ครับ
ถูกต้องทีนี้ต่อจากซิงเกิลเนี้ยนะครับในฐานะศิลปินของ
ครับ
Riser Music เองเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นคริสในมุมไหนบ้างต่อจาก
ครับผม
อืม
นี้อ่ะ
ก็จะมีมุมเฉียงนะครับ แล้วก็เอียง
ไม่ใช่ หมายถึงว่าโอ้โห
อ๋อไม่ ครับขอโทษครับพี่
เนี่ยเป็นพี่ใหญ่แล้วก็ตลกด้วยตอนนี้
ขอโทษขอโทษ ครับ อ่า อ่า ก็อย่างที่บอกไปว่าคิดยังคงต้องค้นหาตัวเองต่อไปว่า
ครับ
ครับ
เราจะเป็นศิลปินแบบรูปแบบไหนอะไรเงี้ยครับ ยังไงก็คงต้องหวังพึ่งฟอสทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม
อ่า ครับ ครับผม
ครับ
ก็อาจจะได้เห็นมุมใหม่ๆของคริสจริงๆครับ แล้วก็จริงๆเราเติบโตมาจากการเป็นนักดนตรีมาก่อนอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราเราคงจะจริงจังกับเรื่องการ
ครับ
perform มากขึ้น
ครับ
การหยิบ element ต่างๆของดนตรีเข้ามามากขึ้นครับ
อืม
ใช่ครับ
อืม
ครับ แต่ทีนี้มุมที่จะได้เห็นแน่ๆเร็วๆนี้ในฐานะศิลปินของคริสพีรวัสนะครับ
ครับ
ครับผม
นั่นก็คือกำลังจะมีอะไรครับผม
มีอะไร
เอ่อผมเนี่ยนะฮะ
โอ้ยืนเลยเหรอยืนเลยเหรอ ยืนเลยเหรอ อ่ะ พูดซะหน่อยคริส
ผมเนี่ยนะฮะกำลังจะมีเอ่อเอเชียทัวร์โซโล่คอนเสิร์ตนะครับ เป็นไงฝากด้วย ขอบคุณมากครับ
คริสโซโล่คอนเสิร์ตเอเชียทัวร์
ใช่ครับ
เอเชียทัวร์คือจะได้เห็นทุกตัวตนของคริสพีรวัสแน่นอน
ใช่ครับ
และไม่ใช่แค่ในไทยก็คือไป world tour กันเลย
ในอีก หลายๆประเทศในอีกหลายๆเมืองเลยครับเราเราจะเริ่มต้นเราจะบินไปในวันที่เจ็ดเมษายนนี้แล้วครับ
World Tour เลย อืม เฮ้ยเจ็ดเมษายนนี้แล้ว
ใช่ครับ ประเทศแรกคือประเทศญี่ปุ่นครับผม
โอ้
โอ้โห
สุดยอดมาก
คือไม่ได้จะ spoil นะครับ แต่จะบอกว่าคืออันนี้คิดเอง
ครับ
ครับ
คือในการที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตในแต่ละที่อะไรเงี้ยครับ เราก็จะสำรวจแล้วว่าโอเค คนดูที่มาดูเราอ่ะ
ครับ
เขาอยากเสพอะไรอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราไปต่างประเทศกับโชว์ที่เมืองไทยจะไม่เหมือนกันนะครับ
อ่า อืม
แสดงว่าก็คือจะคิดโชว์ให้เหมาะกับแต่ละประเทศเลยว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ละที่จะจะโชว์เราจะแตกต่างกันออกไปเพื่อเสิร์ฟคนดู
แตกต่างกันออกไปครับ คนดูที่อยู่ตรงนั้นใช่ครับผมก็
อ่า
โอ้โห
ก็ก็เลยอยากจะบอกว่าไม่อยากให้พลาด
ครับผม
ใช่ครับไปด้วยกันครับ
สุดยอด รอติดตามนะครับถ้าผมว่าตอนนี้ก็มี
ครับ
inter fan นะครับที่ดูผ่าน live streaming อยู่
ครับ
ก็รอเจอได้เลยนะ
ครับ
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 ครับกับ
ผม
ผม
เป็น solo world tour ของคริสพีรวัสนะ
ครับผม
ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะสุดท้ายครับคริสครับ
ครับ
ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
ก็ฝาก Riser Music ด้วยนะครับทุกๆคนครับเราเป็นแฟนซีรีส์กันมานานมากๆนะครับในที่สุดก็จะเป็นแฟนเพลงกันบ้างแล้วนะครับผมก็ดีใจมากๆครับไม่มีทุกๆคนก็คงไม่มี Riser เกิดขึ้นอย่างแน่นอนก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกๆท่านเลยนะครับที่อยู่ใน Riser Music แล้วก็ฝากเพลงเจ็บเมื่อไหร่ของคริสด้วยนะครับขอบคุณมากคร
สุดยัอดมากๆนะเป็นอีกหนึ่งคนที่งานแน่นมากๆ
บ
ยังไง
ครับ
ฝากติดตามผลงานกันให้ดีนะครับ เชื่อว่าคริสตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทในทุกๆงาน เห็นบอกว่าหลังจากนี้
ครับ
จะกลับไปซ้อมคอนเสิร์ตต่อ
เดี๋ยวลงจากเวทีว่าจะต้องไปซ้อมต่อเลย
โอ้โห
ไปซ้อม
ผมบอกแล้ว
ครับผม
โซโล่คอนเสิร์ตกันต่อ
คนนี้คือเขาตั้งใจในทุกงานที่เขาทำจริงๆนะครับ
ครับ
ถูกต้องนะครับอ่ะดังนั้นครับแฟนๆครับสุดเสียงเลยฮะให้คริสพีรวัส
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับคัริสครับขอบคุณครับขอบคุณ
บขอบคุณครับพี่ๆครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่
ครับขอบคุณ
ครับ
คริสมากๆนะครับ
ครับ เอาละครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้